ไหนสลาน
โอ้นี่มีเหมืองชัด
เฮ้ย โอ้ยคุณอย่าบังดิ ฆ่ามันเลย เสร็จ
ใช่ใช่ลืม
ตันละไม่มีอะไรแล้ว กลับบ้านกลับบ้าน
ที่สลามโคตรโคตรบ้า
กลับบ้านกลับบ้าน
ๆตารางตัวใหญ่ไง
ไม่เห็นเจอแต่ตัวน้อยอ่ะ
รู้สึกว่าได้ยินเสียงซอมบี้ ซอมบี้
เจอโคอีกแล้ว
คุณเอาไปเลยโคอ่ะ
อย่ามา ขอผมละกัน
เฮ้ยไม่ขอหรอกคุณอย่ามาจิกโกผมเหมือนกัน
เยอะเปี้ย ขุดโคจนเวล12แล้วเนี่ยตอนเนี้ย
เชิญเต็มที่ ก็ผมไปเคลียร์ทางมาเนี่ยโอ้โหเว้ย
ไอรอนผมใครอยาก
อ๋อผมขุดไปแล้ว 25ก้อนเนี่ยมีปัญหาอะไรไหม
ไปมีไม้บ้าง ก็แต่ทางออกไปทาง
คุณตามช็อตกลับมาคุณตามช็อตกลับมา
อะไรครับผมมาหาโคที่เจอครับ
ไม่เจออะไรเลย มีตันอยู่แค่นั้นนี่หว่า
ซอมบี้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 
คุณบวกกันไปเอาเองนะเดี๋ยวกลับบ้านจัดการอะไรสักหน่อย โอ้โหซอมบี้น่ารอเว้ย มันเหลืออีกทางหนึ่งเดี๋ยวไป explore ดูก่อนนะ explore
จะขุด mossy stone
ทอง อุ้ยโอ้โห4ก้อน
นะ
สะใจเว้ย กูเดินเองกูขุดเองกูเอาเองกูเจอ creeper เอง
บอก
มันระเบิดเอง
อ้าว คุณแอมมูคุณพาผมมาที่ไหนเนี่ย
เอ้ย creeper
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
บูม
อ๋อนี่ไง
โอ้ตอนนี้เจอแล้วจุด spawn
เนี่ยคุณแอมมูคุณเสก spawn skeleton มาใส่ตรงกลางให้หน่อยดิ
เฮ้ย spawn ซอมบี้
Spawn skeleton
spawn ซอมบี้เว้ย
โอน spawn
spawn ซอมบี้เว้ยไม่สนใจกูโดหมดแหละไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เดี๋ยวหาก่อน
กูเจอ เอาอะไรบังวางบังไว้ก่อน จะเพิ่งออกมาสิเฮ้ย
รู้สึกว่าในเซิร์ฟมันจะไม่มีว่ะ
อยู่ในนั้นแหละ
เปิดเปิดเปิด
โอ้ยมึงนี่มาไม่บอกไม่กล่าวเลย เฮ้ย skeleton โอ้ยลูกธนูหมดเซ็งเหลือเกิน ตายสิวะเฮ้ย เออ เฮ้ย creeper creeper อยู่ที่12 นาฬิกา บูม
ความสุดยอดทานที่เป็นของคุณปรากฏมาก
เฮ้ยเราเจอ dungeon ใหญ่ๆอย่างนี้เราก็ไม่เบื่อแล้วครับ ตามตรงไปเรื่อยๆเฮ้ยบอกแล้วว่าตาม
ตอนนี้ผมยังหาทางออกไม่เจอเลย
torch ไป torch อะ torch ย้ำอะไรนักหนา
พอดีตามคอสไปไม่รู้ที่ท่าแต่มันถึงไม่เจอเหมือนเดิม
คุณตามผมมาเรื่อยๆคุณแทนนี่เนี่ย
มันเหมือนเลยเขาวงกตไปนะ
iron pickaxe จะแตกแล้วอะ
เหลืออีกครึ่งขีดของชีวิต เอ้ยยังไงที่เราขุดไว้
แดนนี่คุณอย่างเงียบฮะคุณมากับผมคุณก็คุยอะไรบ้างเนี่ย iron เนี่ยจะเอาไหมไม่เอาใช่ปะ
เอาไม้ผมนะ คุณแย่ง
เอาไปอ่ะคุณเอาเองเนี่ยอีกสองอันเนี่ยเอาเดี๋ยวเอาโค
อ่ะ คุณแย่งผมขุดอ่ะ
ไม่รู้คุณมันอยู่ข้างๆคุณคุณไม่เห็นเองอ่ะนะ
ไม่ผมมาเห็นแต่คุณไหนแย่งผมขุดหมดเลย
ไม่สนไม่สนไม่สน ไม่สนนะไม่สนนะ โอ้ตันแล้วเว้ยกลับ โอ้โหบ้านใครเปิดงานมอเตอร์ไซค์ มอเตอร์ไซค์วิ่งผ่านนี่
เสียแม่งดีอย่างมีสเต็ปมากเลย
<laughs> เออ อีกทางหนึ่ง ใครตบ creeper ฮะ ที่ดาบหินก็จะพังแล้ววะ อะไรเนี่ย ซอมบี้ creeper
เยี่ยมผมเจอทางออกของชีวิตแล้ว
โอ้โห ผมว่าผมเจอ spawn อีกที่หนึ่งแน่เลย
ผมไม่สนแล้วอ่ะ
กลับก่อน แดกก่อนจะตาย กลับก่อนครับ พี่ลาวามันต้องมีอะไรอยู่ใกล้ๆสิ Iron No โอ้ย
เผาปลา
ทางไหนทางนี้ถูกต้องอ๋อทางนี้
คุณเอาปลาผมคุณเอาปลาคุณออกไป
เดี๋ยวเผาเสร็จ
เจสอันเดียวนะของผมนะอย่ามาทำอะไรเละเทะ
จ้ะหนีกูกลับบ้านหมดเลย คนเหมืองเนี่ยกูไม่หิวกูไม่กลับเนี่ยดูเอ้ย เอ้าไอ้นี่ ที่ปั๊มเวลผม ปักไฟทำไม
เฮ้ย แซนเดิลใครเอามาเนี่ย
ก็ได้จากนั่นไง
อ๋อได้จากนั้น
เออ
ผมทำเตาเผาเองดีกว่า
ให้ตายสิ เย้
โหทางออกจากบ้านหลังหนึ่งนี่อันตรายมาก
โอ้ย เมื่อไหร่กูจะถึงบ้าน ทางมันยังซับซ้อน โอ้ยมึนหัวหมดละ
บอกแล้วมัน คน
ผมออกมาจากดันเจี้ยนได้แต่ผมจะขึ้นบ้านได้ไหมเนี่ยอยู่ไหนวะทางขึ้นอ๋ออยู่นี่ มันซับซ้อนพิลึกกึกกือ โอ้ยกระบองเพชร เออตัดไปพวกลูกแง่โอ้ แตงหมูเน่าแล้วเรียบร้อย
นะ
ดูหนึ่งอันสองอัน
เอาของผมมา เอา iron ผมมา เอา iron ผมมา
สี่ เรียบไปเลย
อีกเลสโตน
มันที่ไม่รับหรอก ต้องข่มสิต้องข่มสิฮะ <laughs> จะมีวันเขียนหีบข้าหรอก
อืม นี่
ร้อย เฮ้ย สว่างไว้
เรียบร้อย
สว่างไม่ได้นะ เออ ครุครุครุ เรียบร้อยครับผมเก็บเป็นที่ลับแล้วไม่มีใครเห็นหรอก นะ
โอ้ แดนนี่ทำอะไรเด็ก เอากล่องเช็ดแล้วก็เอา
ของผมอ่ะ
วางกับใบไม้
อะไรวะเนี่ย
สนับสนุนโดยบริษัทเมืองไทยประกันภัยจำกัดมหาชน เครื่องปรับอากาศ
อ้าว
มิตซูบิชิอิเล็กทริกมิสเตอร์เย็น
ตั้งหัวอ่ะ
นิสสันมาร์ชใหม่
กลัวไว้ไหนวะ
รองโฆษกพรรคเพื่อไทยเรียกร้องแบงก์ชาติแก้ปัญหาค่าเงินบาท
อ๋อ
โดยออกมาตรการให้สอดคล้องกับเศรษฐกิจ ก่อนจะส่งผลกระทบต่อภาคส่งออก รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์เตรียมใช้เครือข่ายร้านค้าส่ง 70 แห่ง ส่งสินค้าราคาหน้าโรงงาน ให้ร้านโชห่วย 200 ร้าน ตั้งเป้าเพิ่มให้ได้ 10,000 ร้าน กระทรวง ICT จัดงาน ICU Telecom World 2013 หรือนิทรรศการอุตสาหกรรมสินค้า ICT เพื่อเปิดเวทีธุรกิจ แสดงถึงความมีศักยภาพด้านเทคโนโลยี การสื่อสารข้อมูลและโทรคมนาคมในระดับสูง สร้างความเชื่อมั่นแก่นักลงทุนต่างชาติ
แต่ได้คุมดูนี่ดิ
กรีนแฟร์
ดูนี่ดูนี่ดูนี่
อะไรอ่ะ
ที่เซ็นทรัลเวิลด์กระตุ้นการ
ดูนี่ดูนี่ดูนี่เร็วดูดูดูเป็นไงล่ะทอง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 
อะไรวะ
สำนักงานเหล่า
อ้า ทอง
ส่งต่อ
เอื้อ
นอกกับโรงพยาบาลวัฒนโย
เอื้อ เอื้อ
เพิ่มศักยภาพ
ทองมันกินได้ไหม
มะเร็ง
กินไม่ได้ไม่ต้องเอามาพูด
คุณน่ะ
เทศบาลตำบลหาดทอง
อิจฉาเลย เอออิจฉาเขาอ่ะวายไม่มีทองเหมือนเขาอ่ะวาย
โอ้ยเนาะ
และแจ้งบริษัทผู้ผลิตแล้ว การท่า
อ้าว
เพื่อติดตั้งตู้ล่าม
เอาไม่มันกินไม่ได้ไม่ต้องเอามาพูด
แอมบูมันหายไปไหนวะ คุณน่ะอิจฉาเขาอ่ะไม่มีเหมือนเขาอ่ะ เออไม่มีเหมือนเขาอ่ะอิจฉาเลย
มันตีใบไม้ออกวะเนี่ย
รู้อยู่เด็ก
ใบไม้ มันจะหายไปเองถ้าไม่ติดอยู่กับตอไม้
ต้องการอะไรวะเออ ลูกธนูใช่ไม่มีลูกธนู มีพิธี
เฮือ แหลก
อ้าว แอมบูหายไปแล้ว
เดี๋ยวแหลกแป๊บนึง
เฮ้ยอย่ามานะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไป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 
ไอ้พวกเนี่ย ผมหาเกผมอยู่
มานี่มานี่เคอยู่นี่เคอยู่นี่ ไหนวะผมว่าอยู่แถวๆนี้นะ
เจอแล้วเจอแล้ว มันเปลี่ยนที่ซ่อนได้ใหม่ได้แล้วล่ะผมเจอแล้วล่ะ
เชิญเชิญ โอเคคุณรู้ละ
โอ้ไม่น่าเชื่อ That is go
นั่นไงเจอละว่าไอ้แทนกระจอกไม่มีกูเหมือนเขา
go
ว่าไอ้คุณแทนนี่คุณไม่มีทองเหมือนพวกผมหรอกว้ายว้าย
เอาผมใจคอนไตเมื่อไหร่เนี่ยพวกคุณจะหนาว
หนาวก็ดีที่แม่งร้อนจะตาย เดี๋ยว คุณรองเท้ามันทำยังไงนะ
รองเท้าวางข้างๆ วางตรงขอบอะขอบข้างล่าง
อะไรคุณต้องนะ
โอ้แตกเลย
อะไรขอบ ไหนขอบ อ๋ออ๋อรู้ละเห็นละเห็นละ โอเคได้ละ thank you ฮะ เหลือแต่ชุด วิ่ง เฮ้ยเยี่ยม เย่ครบเซตแล้วเว้ย
อันนี้ครบเสร็จ
ชุดครบเซตละ แทนนี่ไปไหนแล้ววะ ว้ายมีแบบเขาเป็นลาวายวา
คุณว่าทำไมคุณเอาเหล็กไปนะ
ยวายวายอะไรผมขุดมาได้ตั้ง25ก้อนคุณนี่ ใส่ร้ายไปสี
คุณเอาของผมไปอันนึงตอนนั้นน่ะ
แค่อันเดียว ขี้งกแหละ
ตั้งอันนึง
โอ้แค่อันเดียวเอาคืนไปอ่ะ เอาคืนไปอ่ะ
เออ
อ่ะคืนไปอ่ะ เอาคืนไปอ่ะเอาไปไหนแล้ว เอาหาย
ผมเป็น แมนไปแล้วตอนนี้
ไปไหนแล้ว มันไปไหนแล้ววะ เอาคืนไปอ่ะ เอาไปฆ่ามาไปเอาฆ่าไปเอาไป มันไปลงดันเจียนอยู่ก็ได้วะ ดอยดองดองดอยดองดอยดองดอยดอง มีให้หมดเลย มีอีกอันเดียว ดาบไอรอน อ๋อ เยี่ย
That is a เยี่ยม
อาเยี่ยมอะไรคืออาเยี่ยม อะไรคืออาเยี่ยม
เดี๋ยว That is a diamond.
เอาแล้วเอาแล้ว มันได้ไดมอนด์แล้ว รอกูก่อนเดี๋ยวผมไปฆ่าคุณให้ได้ก่อน
ทองได้สี่ก้อนไดมอนด์ได้หนึ่งอัน เยี่ยม
เดี๋ยวลงดันก่อน หา
ผมไม่ไหวครับผมขี้เกียจดูละ
อะไรวะ มีอยู่เมื่อกี้เกียรติยงขี้เกียจอยู่อะไรเนี่ย เดี๋ยวนี้ part ที่เท่าไหร่วะกูลืมละ <laughs> เดี๋ยวตัดไว้ก่อนแล้วกันเนาะโอเค